สวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์ บุญกวี ก็สวัสดี วันที่ 12 นะครับ นี้ก็รอเวลาเลิกงานนะครับ อยู่หน้าโรงงานนะครับ อยู่หน้าบริษัท ก็ถนนเส้นศรีเกษกันทรลักษ์นะครับ ก็สวัสดีวันที่ 12 สิงหานะครับ วันแม่แห่งชาติ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็ อยากจะเชิญชวนนะครับ ทำบุญตักบาตรในนามวันแม่นะ ถ้าที่ไหนเขาจัด แต่ได้ข่าวว่าที่บ้านเขาจัดอยู่ แต่ผมคงกลับไปไม่ทันนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะออกสักตี 5 เพื่อจะไปทำบุญ แต่พอดีลูกพี่ไม่มาก็เลยต้องอยู่ลากยาวถึง 2 โมงนะครับ ก็วันแม่แห่งชาติครับ ในนามวันแม่ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน มีเวลาให้กับครอบครัวให้กับพ่อแม่บ้างนะครับ สำหรับเพื่อน เพื่อนๆ พี่ๆ ที่อยู่ต่างบ้านนะครับ ต่างบ้าน อย่างเช่นไปทำงานในเมืองกรุง ไม่ได้กลับบ้าน ก็พยายามหาเวลาโทรหาพ่อแม่บ้างนะครับ ก็เข้าใจแหละว่าเราไปทำงานต่างถิ่น ไม่ค่อยมีเวลา เวลาก็อาจจะไม่ตรงกัน เข้ากะบ้าง เข้าเช้ากลับดึก เข้ากลางคืนออกเช้า ก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสก็โทรหาทางครอบครัวบ้างนะครับ ถึงแกจะเห็นว่าเราอายุมากแล้ว ดูแลตัวเองได้แล้ว แต่ยังไงแกก็ยังคงเป็นห่วงเหมือนเดิมนะครับ สายใยพ่อแม่ อยู่ไกลแค่ไหน ก็ยังรักและคิดถึงเสมอนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ขอสวัสดีครับ